ก่อนนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้ครูโบจะพาเด็กๆทำโยคะกัน เด็กๆคะให้เด็กๆยืนขึ้นเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆกางแขนแล้วลองเหวี่ยงดูนะคะว่าติด ลองเหวี่ยงแขนดูว่าติดอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ติดก็ยืนอยู่แบบที่เลยเอาแขนลงได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะ มาทำโยคะกันเดี๋ยวครูโบนะคะจะมาพาเด็กๆวอร์มร่างกายกันก่อนว่าจะไปเนาะมันไม่ต้องตรงไหน ให้เด็กๆนะคะเอามือสอดกันอย่างนี้ เอามือสอดกันสองข้าง แล้วก็ ดันขึ้นข้างบนและยืดตัวขึ้น นับ1 ถึง 10พร้อมๆกัน
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเด็กๆก็พาแขนลงอันนั้นนะคะเดี๋ยวเราออกกำลังกายพร้อมๆกันนะ
ค่ะ
โดยท่าที่หนึ่งนะคะท่าแรกของโยคะที่ครูนำมาให้เด็กๆนะคะนั่นก็คือท่าโยกเยกให้เด็กๆทำมือเหมือนเด็กๆไหว้ให้เด็กๆทำมือเหมือนเด็กๆไหว้ แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยว และให้เอียงไปฝั่งซ้ายค้างไว้ และให้เด็กๆนับ1 ถึง 10พร้อมๆกันนะคะค้างไว้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากเลยค่ะ
ได้
เอาตรงแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็หันไปฝั่งขวาเดี๋ยวเราสลับฝั่งบ้างนะคะนับ1 ถึง 10พร้อมกันนะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากเลยค่ะเด็กทำได้นะต่อไปเริ่มยากแล้วนะคะ ต่อไปชื่อท่าว่าท่าจรวดให้เด็กยกแขนขึ้นข้างบนเหมือนท่าเมื่อกี้เลยแต่ว่ารอบนี้นะคะให้เด็กเอาขาฝั่งซ้ายก่อนนะคะให้เด็กเอาขาฝั่งซ้ายของตัวเองยกขึ้นแล้วก็แตะไว้ตรงหัวเข่าอีกฝั่งนึงท่านี้จะช่วยฝึกการทรงตัวนะคะแล้วเราก็นับ1 ถึง 5พร้อมๆกัน1 2 3 4 5เมื่อถึง5แล้วเอาขาลงเอาแขนลงพักสัก 2-3 วิ
มีเสียงแบบตอนนี้
ต่อไปให้เด็กเอาแขนขึ้นเหมือนเดิมรอบนี้เราจะสลับฝั่งขานะคะรอบนี้ยกฝั่งขวาขึ้นแล้วนับ1 ถึง 5พร้อมๆกัน1 2 3 4 5เก่งมากเลยค่ะ ท่าต่อไป ต่อไปท่านกจะเริ่มยากแล้วนะคะให้เด็กยืนตรงและกางแขนออก แล้วก็ให้เด็กนะคะยกเท้าซ้ายให้เด็กยกเท้าซ้ายไปข้างหลังและเอนตัวลงมาทำท่าเหมือนนกบินเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเรานับ1 ถึง 5พร้อมๆกันนะ
หนึ่ง
1 2 3 4 5เก่งมากเลยค่ะกลับมาท่าเดิมเดี๋ยวเราพักนิดนึงต่อไปเราสลับฝั่งนะคะยกแขนขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ยกขาขวาขึ้นพร้อมกับเอนหน้ามาข้างหน้าทำท่าเหมือนนกบินและนับ1
สี่ โอเค
ถึง 5พร้อมๆกัน1 2 3 4 5เก่งมากเลยค่ะกลับมาท่าเดิม ให้เด็กๆนั่งลงกับเก้าอี้ของตนเองเลยนะคะต่อไปครูโบนะจะพาเด็กๆมาทำท่าบริหารสมองยามเช้ากัน โดยให้เด็กๆนะคะเอามือซ้ายยกขึ้นมาแบมือแบบนี้นะคะ แล้วฝั่งขวาให้กำมือ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะนับถึง10นะเราจะสลับมือเป็นซ้ายขวาสลับกันแบบนี้นะคะอย่างนี้ใช่เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวครูโบจะให้สัญญาณ1 2 3แล้วเรานับ1 ถึง 10พร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7
สี่ สอง แป
8
ด
9 10เก่งมากเลยค่ะเป็นไงทำได้กันไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ
ได้ค่ะ
รอบต่อไปครูโบนะคะจะพาเด็กๆมาทำท่าประกอบเพลง โดยให้เด็กๆทำ มือสลับไปมานะคะเดี๋ยวครูโบนะจะให้เด็กๆทำประกอบเพลงเดี๋ยวครูโบจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะเผื่อเด็กๆจะเคยฟังนะ
เดี๋ยว
รู้ใช่ไหมว่าเพลงอะไร ใช่ เดี๋ยวครูโบจะร้องให้ฟังก่อนนะคะพร้อมกับทำท่าประกอบให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆจะได้รู้นะว่าต้องทำท่าแบบไหน1 2 3อยากกินไข่พะโล้โกกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยบวชชีกาหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะพอตรงคำว่าโป๊ะเราจะแบมือทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ตีเหมือนตีกับเพื่อนนะ เด็กๆทำท่าประกอบตามเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะมีใครเคยเล่นไหมเอ่ยเพลงนี้มีใครเคยได้ยินไหมคะ
หนู
หนู
นี่ไป
มีคนเคยได้ยินนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กับครูฝ้ายแล้วนะเด็กๆตั้งท่าเตรียมพร้อมเลยค่ะ น้องครูโบให้สัญญาณ1 2 3และเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
1 2 3อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกาหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เด็กๆทำได้นะคะเก่งมากเลยพร้อมจะไปเรียนกับครูฝ้ายหรือยังคะเดี๋ยวครูฝ้าย
พ่อแม่ค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญครูฝ้ายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงครูฝ้ายชัดเจนไหมคะ
ได้
เดี๋ยววันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาเรียน กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไร ไหนมีใครจำได้หรือเปล่าคะ
ตัวสีสันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หน่วยว่าตัวสีสันสดใสค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันเด็กๆจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ได้ ค่ะ
จำได้นะคะเมื่อวานครูแอมสอนอะไรไปคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
เมื่อวานครูแอมสอน
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กมารู้จักอะไรดีนะ ประโยชน์ของพลังงาน
สวัสดีสวัสดี
ในชีวิตประจำวันของเราเด็กๆเห็นอะไรบนหน้าจอคะเด็กๆเห็นอะไรหรือเปล่า
ลูกบอลค่ะ
ไหนเลยลูกบอลมา ลูกบอลอยู่ที่ไหนคะลูกอยู่ที่ไหนคะ
ไอ้
ดูตัวทางดู
ลูกบอลที่เด็ก คืออยู่ในทีวีนั่นเองแล้วอะไรเนี่ยที่เขาปิ้งๆอะลูก
ฟังค่ะ
เครื่องปิ้งขนมปังแล้วมีขนมปังอยู่ข้างใน แล้วอะไรนะสีส้มๆแดงๆลูก
ไฟค่ะ
โคมไฟ มีหลายอย่างเลยมีทั้งโคมไฟพัดลมทีวีเครื่องปิ้งขนมปัง
เดี๋ยวนะคะไฟ แล้วก็มีไฟยิงกีพักลมแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็มีลูกเลิฟแล้วก็มี
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
ตรงทีวีเตรียมลูกนักลองค่ะ
เป็นพลังงานที่คอยให้เด็กได้ใช้อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของเรา
สวัสดีสวัสดีในความจริง
น้อย
นะคะที่บ้านของเด็กๆมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะน้องแตงไทยลูกมีอะไรบ้างที่บ้านหนู
ของเล่นค่ะ
ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะบ้านหนูมีอะไรบ้างนะทีวีไหมคะ
ค่ะเล่นค่ะแล้วก็พักลม
ไม่ทำพัดลม น้องนักเงินลูกน้องมีอะไรบ้างคะที่บ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะ
มีครับมี อะไรเนี่ย พัดลม
มีพัดลม
ไม่คนไทย
อะไรคะที่ให้แสงสว่างเราคืออะไรนะ
มีเครื่องซักผ้ามีพัดลมโทรทัศน์ตู้เย็นจริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยดีกว่านะคะ ประโยชน์ของพลังงานที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
ไป
เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
รถค่ะรถค่ะ
รถ มีรถแล้วก็มีอะไรอีกนะ
แล้วเนี่ย
ก่อนที่เราจะเดินทางเราต้องทำอะไรก่อนคะ
เอาน้ำมันค่ะ
เติมน้ำมันแล้วมีเติมอะไรอีกบ้างคะ
น้ำมัน
แท็กซี่ชอบเติมอะไรคะเด็กพอจะรู้ไหมคะ
เติมแก๊ส
เติมแก๊สน้องน้ำเงินว่าเติมแก๊สแต่มีรถบางคันนะคะเขาไม่ได้เติมน้ำมันไม่ได้เติมแก๊สแต่ว่าเขาใช้ระบบไฟฟ้าก็คือการชาร์จแบตนั่นเองที่บ้านเด็กๆมีใครใช้รถใช้ในการชาร์จแบตบ้างคะมีไหมคะ
โอ้
แต่ส่วนมากหลายๆคนก็นิยมใช้ในการเติมน้ำมันนะคะ
โอ้ยใช้แบตได้ไง
เรารู้ประโยชน์กันแล้วต่อไปเราไปดูโทษกันดีกว่านะคะ การใช้ไฟฟ้าให้ถูกวิธีเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายและประหยัดพลังงานของเราเด็กๆเห็นอะไรไหมลูกคะ
น้ำ
มีอะไรนะเนี่ยไว้ซักผ้าเรียกอะไรคะ
ของซักผ้า
เครื่องอะไรนะ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะเด็กๆคะถ้ามือเปียกเนี่ยเราจะไปจับปลั๊กกับเครื่องซักผ้าได้ไหมคะ
ไฟฟ้าค่ะ
ถ้ามือเปียกเราสามารถไปจับปลั๊กไฟได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
เพราะว่าไม่งั้นไฟจะดู
ใช่ค่ะไฟจะดูไฟจะช็อตเด็กๆไม่ควรจับเครื่องซักผ้าไม่ควรจับปลั๊กขณะมือเปียกนะคะ
ไม่
ค่ะ
เป็นไร
เด็กๆคะถ้าเด็กๆเปิดทีวีแล้วไม่มีคนดูเด็กๆควรทำยังไงคะ
ปิดค่ะปิดโทรทัศน์
ปิดแล้วทำยังไงต่อคะให้คุณแม่ทำอะไรนะ ถอดอะไรนะ
คุณแม่ปิดทีวี
ถ้ากดปิดแล้วเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำอะไรให้นะถอดอะไรนะเนี่ย ใช่ค่ะถอดปลั๊กนั่นเอง
ถ้าถอดปลั๊กเอง
ไปค่ะ
แล้วอีกที
วันนี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไรคะ
หน่วยอะไรอะ
หน่วย
พลังงานค่ะ
เคยจับไปด้วย
พลังงานนั่นเองค่ะ
พลังงานค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมศิลปะกับครูเอมหรือยังคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์หรือยังคะมีใครไม่มีอุปกรณ์หรือเปล่านะ
นี่ค่ะสี อันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมศิลปะกับครูเอมเลยนะคะเชิญครูเอมค่ะ
แล้วก็ นี่ค่ะมาแล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กๆได้ยินเสียงครูแอมไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยินแต่ว่าไม่เห็น
เห็นครูแอมหรือยังคะ
เห็นแล้ว
แล้ว เดี๋ยววันนี้เด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์มาหรือเปล่าเอ่ยครูแอมให้เด็กๆเตรียมอะไรมาบ้างนะ มีกระดาษสี
ก็ได้ค่ะ
ดินสอแล้วก็ยางลบ
นี่ค่ะ นี่ค่ะมาเป็นพวกเลย จ้า
มาแล้ว
โอ้ยแล้วก็นี่
เดี๋
ไก่
ยวเราจะมาทำกิจกรรมศิลปะเราจะมาวาดกังหันกันนะคะเด็กๆเด็กๆเตรียมอุปกรณ์หรือยัง เตรียมแล้วเดี๋ยวเรามาวาดพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะวาดเป็นวงกลมก่อน
แป๊บนึงนะคะเด็กๆครูแอมค้างนะคะ มาแล้ว
เด็กๆวาดวงกลมหรือยัง เดี๋ยวเราจะวาดวงกลมอีกชั้นหนึ่ง ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ
แล้วก็เอาวงกลมข้างในครั้งหนึ่งแล้ว
ไปต่อวาดวงกลม
หรือว่าวงกลมสองแล้วค่ะข้างในอีก
อีกชั้นหนึ่งนะคะด้านในเห็นไหมลูก
นี่ค่ะ
พอเด็กๆวาดวงกลมสองเราจะวาดวงกลมตรงกลางแบบนี้เด็กๆวาดวงกลมตรงกลางด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็น ขีดเส้นให้เป็นช่องนะคะ
เอาน้ำหน่อย เอาน้ำหน่อยตา
เราก็จะได้แบบนี้เป็นสี่ช่องแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำ เป็นรูปตัว V แบบนี้ เป็นขาตั้งของกังหันน้ำนะคะ มีความนะคะเด็กๆคล้ายๆตัว A เลยก็จะได้แบบนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ
สอนหนึ่งที่มันไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆค่อยๆทำค่ะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูส่งตัวอย่างให้เด็กๆดูทางไลน์นะคะ
ค่ะ
เด็กๆวาดกังหันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวาดน้ำกันเพราะว่ากังหันนี้อยู่ในน้ำเด็กๆวาดน้ำลงไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่ากังหันน้ำนะคะ ที่เราวาดไป ถ้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีนะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งระบายสีตามความชอบได้เลยนะว่าเด็กๆอยากให้กังหันตัวเองเป็นสีอะไร
แล้วกระเป๋าก็มี เรียนจบพาไปก็เรียนจบพาไป โอ้ยไปซื้อขนมด้วยเรียนจบ
ซื้อแต่เช้าเลยเข้าจะกินเป็นที่เนี่ย
อะไรแล้วก็
แป๊บเดียวที่สองนะ โอ้ยแล้วโอ้ย แป๊บเดียวเข้าถึงข้าวไม่ได้กินนาน
เด็กๆคะเวลาระบายสีเราต้องระบายให้อยู่ในกรอบนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรกระต่ายแค่อะไรจริงเหรอ เออไหนแดงเขาขึ้นมันไปส่งกันไป
เอาไปดูเอ๊ะ อะไรแล้ว ฮัปเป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  ตัว ของอีกเลยไป tinggal sukote oh udah di tiga tiga
เด็กๆคะเวลาก็หา เด็กๆคะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะใครที่ยังทำไม่เสร็จนะคะทำเป็นการบ้านก็ได้นะคะ
คือ คือจะทำกลางบ้าน
และอย่าลืมเขียนชื่อของตนเองลง
อย่าทำกลางบ้านนะ
ผลงานด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ไหน
สีเหลือง
เดี๋ยว
สีเหลืองตรงนี้ จากสี
เด็กๆวางผลงานลงก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนนะ
บอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวใครที่ยังไม่เสร็จครูจะส่งผลงานให้ดูตัวอย่างผลงานให้ดูทางไลน์นะคะ
ค่ะ
แล้ว
มาฟังเราของบ้านมันก็อยากปูหน่อยเจ๊ว่า
ถ่ายรูปผลงานแล้วก็เขียนชื่อให้ด้วยนะคะเพื่อให้ครูทราบว่าของใคร ไม่ต้องเปิดกล้องหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เปิดแล้วให้เด็กๆทำภาพสวยๆเลยค่ะ ครูจะนับ1 ถึง 3แล้วนะคะ1 2 3ค่ะ อีกหนึ่งรูปนะคะเด็กๆ1 2 3เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะที่ให้ความร่วมมือในวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วพบกับคุณครูเอมแล้วก็ครูบอลได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูบ๊ายบายไปซื้อมานะเป็นหนึ่งของผู้ชายชาวกระป๋าไปแล้ว
บ๊ายบาย